พลังงานใต้ดินที่อาจเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล ลึกเข้าไปในทะเลทรายยูทาห์เครื่องเจาะความเร็วสูงกำลังทำสิ่งที่เหมือนนิยายวิทยาศาสตร์กลายเป็นจริง ภายในเวลาเพียง สิบหก วัน บริษัท fervo energy จากเมืองฮิวสตัน ขุดลึกลงไปเกือบ สาม ไมล์ เพื่อเข้าถึงแหล่งพลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานสะอาดที่ซ่อนอยู่ในชั้นหินร้อนอุณหภูมิสูงถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส แต่เป้าหมายไม่ใช่น้ำมัน และไม่ใช่แค่ทดลองทางวิทยาศาสตร์ เพราะ Fervo กำลังเปลี่ยนเทคโนโลยีจากอุตสาหกรรมน้ำมันมาใช้สร้างพลังงานสะอาด เพียงพอสำหรับครัวเรือนนับแสนภายในไม่กี่ปี นี่คือพลังงานความร้อนใต้พิภพขั้นสูง ที่ใช้การขุดเจาะแนวตั้งแนวนอน ฉีดน้ำเข้าไปในชั้นหิน เพื่อแยกชั้นออก แล้วดึงน้ำร้อนกลับขึ้นมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า มันใช้ได้แม้ไม่มีแดด แม้ไม่มีลม และไม่ขึ้นอยู่กับฤดูกาล ฟังดูเหมือนพลังงานในอุดมคติ แต่เส้นทางยังอีกไกล เพราะการเจาะลึกใต้ดินระดับนี้ มีต้นทุนสูง ความเสี่ยงมาก และซับซ้อนทางวิศวกรรม หลายบริษัทพยายามหาทางที่ปลอดภัยกว่านี้ เช่นบริษัทจากแคนาดาอย่าง Eavor ที่พัฒนาเทคโนโลยีวงจรปิด ไม่ต้องฉีดแรง ไม่ต้อง fracking ลดความเสี่ยงแผ่นดินไหว ส่วน Quest Energy ก้าวไปอีกขั้น ใช้คลื่นแม่เหล็กความถี่สูงละลายหินใต้ดินลึก หก ไมล์ หวังให้กลายเป็นไอน้ำร้อน พร้อมเปลี่ยนเป็นพลังงานในเวลาแค่ หนึ่งร้อย วัน เทียบกับอดีตที่หลุมลึกขนาดนี้ต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปี ในระดับนโยบาย พลังงานชนิดนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่อย่าง ที่ทั้งพรรคเดโมแครตและริพับลิกันของสหรัฐสนับสนุนพร้อมกัน เพราะมันคือพลังงานสะอาดที่คนงานสายฟอสซิลก็ยังมีที่ยืน แต่แม้จะมีเทคโนโลยี จะมีทุนสนับสนุน และมีความหวังจากทั่วโลก คำถามสำคัญยังคงอยู่ เราควบคุมพลังของโลกได้จริงหรือ Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนฟังเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์